ให้ดูมันชนิดหนึ่ง เขาเรียกว่ามันหืบ หรือมันมันเสา มันเสาหรือมันหืบนี่แหละ อันนี้คือหำมันหล่นลงมาแล้วมันเกิดนะ มันมีหัวใต้ดินกับ หัวใต้ดินกับหัว บนดินบนเครือมันน่ะหัวเขาเรียกหัวอากาศ นี่ก็คนอีสานเรียกหำมัน มันหล่นลงมาแล้วมันก็เกิด นี่ มันหล่นลงมาแล้วมันก็เกิด ไม่ต้องฝังมันนะมีใบไม้มันอยู่ใต้ต้นไม้มันก็เกิดเองฝนตกมา หำมันหล่นลงมามันก็เกิด สังเกตใบมัน จะคล้ายๆกับมันเลือด มันเลือดนกคล้ายๆกับมันมือเสือ แต่มันแตกต่างตรงที่ ตรงก้านใบนี่มันจะเป็นสีเขียวตลอด ถ้าเป็นมันเลือด นกกับมันมือเสือมันจะเป็นก้านสีม่วงๆ ไอ้ตรงแหว่งจอมๆตรงนี้มันก็จะเป็นสีม่วงถ้าเป็นมันมือเสือ กับมันเลือดเลือดนก แต่มันหืบมันเสานี่มันจะเป็นสีเขียวของมันตลอด เถามันก็จะเป็นเหลี่ยมๆเหมือนกัน มันไม่กลมนะมันเป็นเหลี่ยมๆจะให้ดูหัวใหญ่มันขุดไป ขุดดูเฉยๆ ขุดพิสูจน์ ลักษณะหัวมันนี่ มันจะ ตรงยาวลงไปดิ่งลงไป อันนี้หัวเก่ามัน อันนี้หัวใหม่มันแตกแขนงออกเล็กๆข้างๆนี่ มันจะยาวลงไปเป็นแขนเป็นวาเลยแหละถ้าเป็นดินทรายดินนี่หน่อย เครือมันก็จะเป็นเหลี่ยมๆเหมือนกัน เป็นเหลี่ยมๆมีขอบสีม่วงๆหน่อย แต่ว่าใบมันจะ ไม่มีสีม่วง เป็นสีเขียวๆ เรียกว่ามันเสา มันหืบอะไรนี่แหละ เป็นพันไม้ที่เหลือน้อยมันจะเกิดตามป่าแต่ ถ้าใน ชาวบ้านเขาบางที่ก็มีเขาอนุรักษ์ไว้ อร่อยเหมือนกันหัวสวยๆมันยาวเป็นแขนเลย ถ้าเกิดในป่านี่ถ้าคน ไม่ขยันจริงๆขุดไม่ถึงนะส่วนมากจะขุดได้ครึ่งเดียวขาดครึ่งก็เอามา ขุดไม่สุดมันยาวมันชันลงไปเลยนี่อย่างนี้นี่ อันนี้ขุดลงไปเกือบแขนหนึ่ง ถ้าขุดต่อไปก็จะยาวเป็นวานู่นแหละ แต่ขุดพิสูจน์เฉยๆมันเสามัน มันจะสักหัวมันจะสักลงไปในดิน แนวดิ่งเลย อันนี้หำมันหล่นลงมามันก็เกิด ใครไม่เคยเห็นให้ดู